สนใจส่วนตัวเหรอคะ add ไลน์มาเลยค่ะ ไลน์อยู่หน้า bio อ่ะพี่ไปดูหน้าโปรไฟล์หนูดิ มี contact หนูแปะไว้ให้หมดละ ทั้งไลน์ส่วนตัวไลน์กลุ่ม แล้วก็ทวิตเตอร์ ต้องขึ้นไม่ได้อันนั้น โอเค add แล้วทักมาเลยนะคะ สวัสดีครับคนสวยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่สมพร อีกเม็ดไหม อีกเม็ดไหม อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ น่ากลัว ไลน์ส่วนตัว ID อะไรครับ ตัว O นำหน้าพี่5,000 ลบ 1,300เหลือเท่าไหร่อ่ะทุกคน มีแต่คนดูไม่มีคนคุยด้วยเลยอ่ะ น้อยวะส่วนตัวสะดวกตอนนี้ไหม สะดวกค่ะพี่ทักแชทเอ้ยทักไลน์มายังอ่ะ แล้วเดี๋ยวหนู จะเข้าไป แปะเลขบัญชีให้ถ้าพี่โอนมาหนูก็ลงไลน์ไปไลน์กับพี่เลยเอ้ยไปคอกับพี่เลย สีผมใหม่เหรอครับ ทักแล้วใช่พี่อะไรนะ ธนิใช่ไหม แป๊บนึงเดี๋ยวหนูเข้าไปตอบไลน์แป๊บนึง คุยแล้วคุยต่ออะไรนะ คุยแล้วคุยต่อด้วยไหมครับคืออะไรครับพี่ หมายถึงเสร็จแล้วคุยต่อได้ไหมอะเหรอ จะอยู่ถึง เวลาเลยก็ได้ ดูนะเดี๋ยวดูนะมีทักมา 2-3 คนแล้วนะคอส่วนตัว ใครโอนก่อนได้นะคิวแรกนะ น้ำพุ่งมากบอกเลย ยังอยู่ปะ เออ หนูตอบไลน์แล้วนะเมื่อกี้ ราคาเท่าไหร่ล่ะคะ คอส่วนตัวหรือว่าไลน์กลุ่ม คอส่วนตัวมีสองราคาค่ะพี่ คอส่วนตัวสองราคา มี500 15 นาทีถอดหมดบนล่าง เห็นหน้าด้วยแล้วก็สั่งได้ อีกราคาหนึ่ง300ก็คือ <laughs> 300ก็คือ5 นาทีถอดแค่ข้างบน เห็นหน้าด้วยเหมือนกัน ไม่เห็นตอบผมเลย เอ้าหนูก็ตอบแล้วนี่เมื่อกี้ใช่ไหมอะ ผู้จัดการใช่ปะผู้จัดการหนูตอบแล้วนะ มันไม่ขึ้นหรอ ตอบแล้ว เดี๋ยวแปะเลขบัญชีไว้ให้ ใครโอนก่อนได้ก่อนนะ โอเคไปแปะเลขบัญชีให้แล้ว ถ้าโอนมาขิมต้องลงไลฟ์ก่อนนะ เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ ไปรับงานก่อน ไปรับงานก่อน สีผมใหม่น่ารักขึ้นเยอะเลยอะจริงเหรอ สีโคตรลาวเลย แล้วดูหัว สีผมกับสีคิ้วดิ หัวจะปวด ตูดใหญ่ปะ ตูดใหญ่ปะ แล้วแบบไหนคือใหญ่ แบบไหนคือใหญ่อะ เฮงเฮงครับน้องไงขอบคุณค่ะพี่เอฟหมานหมานวันเนี้ย ขอแค่ไม่บินก็พอบีโก้ไม่บินก็พอ สวยมาก ทำไมอะยูไม่ใช่คนไทยเหรอวีแมน หันหลังหน่อยอ่ะแป๊บนึงนะคะ สักครู่นะคะ โอ้ยสงสัยต้องลงไลฟ์แล้วว่ะ ผู้จัดการโอนไวมาก
ก็ไปมา
เออ โอ้ยโซฟาก็ตัวเล็กๆโอนมาแล้ว โอเคพี่เดี๋ยวหนูลงไลฟ์ก่อนแล้ว ไปรับงานแป๊บนึงเดี๋ยวมาต่อบิโก้ บ๊ายบาย